มาครับ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดสั่งมากินบ้านจะไม่ต้องนั่งข้างนอกนะครับ แล้วก็วันนี้ นะให้พี่ไลน์แมนนะครับ ตักพริกเพิ่มให้น่ารักมากนะ ก็ให้ทิปพี่เขาแยกไป <laughs> นะครับ มีค่าตักพริกด้วยคือร้านนี้มันเด็ดที่พริกนะ อย่างที่โอป้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินร้านเดิมๆนะ คือถ้าร้านไหนอร่อยก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใจจริงปะเออ ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใจเนาะ เราก็จะกินร้านเดิมๆ ซึ่งอันเนี้ยก็ให้พี่เขาตักมาเขาไม่ได้ถามทิปหรอกแต่ว่าเราให้เองนะก็ก็ให้แบบเป็นเงินสดไปเลยจะได้ไม่ต้องรอระบบนะชักช้านะจ๊ะ นี่จุดเด่นแล้วก็มีนี่ค่ะ นี่นี่ น้ำซุปแสนอร่อยโอ้ยร้อนนะครับจับแบบนี้นิดนึงเดี๋ยวเรามากินกันครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าที่แท้จริงหลังจากที่เทน้ำซุปเห็นไหม อร่อยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใส่พริกกันนะ คือชอบใส่พริกมาก มันจะเผ็ดก็ไม่เป็นไรแต่ชอบอะ นี่นะครับ เราก็จะใส่พริก เขาตักมาให้สองถุงนะครับ ขาดไม่ได้ครับน้ำปลาทิพรส วัดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำส้ม ใส่น้ำส้มด้วยก็จะอร่อยนะครับตัดกับน้ำปลานิดหน่อยขอใส่น้ำปลาเพิ่มอีกนิดนึง จะได้ไม่เปรี้ยวไป พริกนะครับก็ใส่แม่งนะครับสองถุงครับเพราะปกติไปกินที่ร้านก็ใส่เยอะอย่างนี้แหละ เจ๊ก็จำได้นะครับถ้ามากินอีนี่ล้างผ่านพริกนะครับ <laughs> นะ โอ้โหกินแค่นี้ก็แสบตูดกันแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนครับเราก็เน้นกินให้แสบตูดวันนี้สั่งหมี่ขาวมากินนะครับอันนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ด ชื่อร้านนะครับก็จะอยู่ติดกับเองจงหวดอุดรธานีหรือบางคนก็จะเรียกว่าเทเลวิทอุดรธานีสาขาหน้าทุ่งศรีเมืองนะครับก็คือเหมือนกับว่ามันจะมีเทเลวิทหลายสาขาเนาะ อันนี้เป็นเทเลวิทสาขาเนี่ย ทุ่งศรีเมืองนะครับเพราะฉะนั้นร้านก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับคือดูไม่ยากนะร้านนี้เด่นมากเพราะคนเต็มร้าน แต่ถ้าเราไปนั่งกินก็โอ้โหมันก็เสี่ยงโควิดเนาะ นี่เนื้อเปื่อยก็อร่อยเนื้อเปื่อยเจ๊แกอร่อย คือลูกชิ้นก็แซ่บนะครับแล้วก็นี่ตับหวานนะโอป้าก็เลยสั่งเป็น ก๋วยเตี๋ยวหมี่ขาวมานะครับถุงหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นเกาเหลาเพราะว่าอยากได้เนื้อเยอะๆเนี่ยชอบเนี่ยมันโบราณดีมันใส่ผักผักอันเนี้ยผักสลัดเหรอเออหายากครับปกติเขาจะใส่แค่ต้นหอมใช่ไหมที่นี่ใส่ผักสลัด บอกเลยว่าตับหวานมากแซ่บเวอร์หายังไงลองไปกินกันดูนะครับ